ติดตั้ง LED แบบไร้อารยะมาต้นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุ วันนี้เราไปวัดค่าแสงกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพามาชมว่ารถลูกค้านะครับที่ติดตั้ง LED มาจะมีความสว่างเท่าไหร่ และ LED แบบไร้อารยะแบบนี้นะครับ ผมต้องเรียกแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีความสว่างม่าน cut off ไม่มีที่สำคัญคือต่อให้เป็น LED แต่ไฟก็แยงตานะครับ มาดูนะครับโคมจานฉาย ถ้าเป็นหลอดเดิมไฮโดรเจนเขาจะมีม่าน cut off จะมี cut off แต่ LED นะครับที่โฆษณาว่ามี cut off ไม่มี cut off เลยนะครับ มาดูกันนะฮะ เห็นไหมครับ สองข้างไม่มี cut off เลยนะครับ แล้วก็ความสว่างเท่าไหร่เป็นคมนะ สองร้อยหกสิบนะครับอ่ะตรงนี้สามร้อยสามสิบ สองร้อยกว่า ตรงนี้หน้าตำแหน่งที่สว่างที่สุดนะครับ คือสามร้อยยี่สิบแต่ตัวเนี้ยมันไม่มี cut off เลยเห็นไหมครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะวัดที่ตรงไหนนะครับ แสดงว่า LED ตัวนี้ติดตั้งเข้าไปเนี่ยกับโคมจานฉายของรถเดิมเนี่ยยิ่งทำให้แสงฟุ้งกระจายนะครับ LED ที่ติดตั้งมาวัดได้ สองร้อย กว่า ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของศูนย์บริการ ถ้ารถลูกค้าอยากติดตั้งแก้ไขไฟส่องสว่างให้ถูกต้องถูกวิธี และไม่แยงตารถคันหน้าไม่แยงตารถสวนทาง ติดตั้งให้ถูกวิธีและสว่างปลอดภัยนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด หก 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 สี่ สาม เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ